ต้องให้โจนาธานซึ่ง
ครับ
ถามว่าเดี๋ยวรอเวลาอีกไหม
ต้องรออีกนิดนึง
ยังต้องรออีกหน่อยเพราะว่าอะไรวันนี้โจนาธานยังเล่นแบบตาม
ครับ
job โค้ชคือยังไม่กล้าอะไรมาก
อืม
อย่างเช่นเรื่องอารมณ์เนี่ยผมโคตรชื่นชมน้องเลยว่า
อืม
เฮ้ยเวลาให้ทำก็ทำได้นี่
อืม
คือไม่โวยวายเมื่อไหร่ก็ทำได้นี่เพราะอะไร
อืม
ก็เพราะว่าโค้ชเขาคุยแล้วเขาเคลียร์ชัดไงว่า
อืม
คุณเข้ามาแล้วอ่ะเขาอยู่กันแบบนี้นะทีมชาติถ้าคุณอยู่แบบนี้ไม่ได้
อืม
คุณก็ติดไม่ได้
อืม
ใช่ป่ะ
นะครับอ่ะอย่าง passion ของ โจนาธานเนี่ยนะครับผมว่า ส่วนหนึ่งนักเตะไทยต้องมีหรือว่าไม่ใช่แค่โจนาธานอย่างเดียวเอเลียส
อืม
โอเคมันอาจจะ ไปมันไม่ใช่เป็นการนอกเกมแต่มันเป็นการ passion ที่ว่า เอ้ยมาสิไม่กลัว อ่ะ
ใช่ใช่
ผมไม่อยากจะเปรียบเทียบถึงเฟอร์จินฟันไดนะคือสมมติมีเฟอร์จินฟันไดยืนหลังจะมีเรื่องอะไรใครอ่ะ มีกลัวไหมสมมติเป็นลูกทีมเราก็ไม่กลัว
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่เกเรแบบปรี่เข้าไปจะไปง้างอะไรเงี้ยคือเดินเข้าไปเลยเหมือนที่ไอ
เออเกเรนะอะไรเงี้ย ไม่ใช่ เออ
แมตช์ไหนนะที่ล่าสุดเนี่ยปฏิวัติจะโดนในผู้เล่นเข้าไปเอเลียสมันเดินเข้าไปชนเลยปึ้งกระเด็นเลยคือประมาณว่าเฮ้ยอย่ามายุ่งกับประตูอย่ามาสกรีนแต่ว่าผู้ตัดสินเขาก็ปล่อยเพราะเขาก็มองว่ามันไม่ใช่ลูกแบบว่า
อืม อืม เออ อืม
เฮ้ยเข้าไปแบบว่าไปนอกเกมไปสอกไปอะไรเงี้ย
อืม
คือกองหลังมันสำคัญเพราะว่าตอนนี้ พออิชิเขาเซตกองหลังได้เนี่ยมันทำให้ข้างบนอ่ะมันเล่นแล้วมันกล้าที่จะเลี้ยงกล้าที่จะลุยเพราะอะไรเพราะมันรู้ว่ากองหลังไม่ต้องห่วง
อืม
คือมันช่วยกันได้
อืม ครับ
แล้วเกมรุกอ่ะมันจะกล้าเติมมากขึ้นตอนนี้มันก็ต้องค่อยๆ step by step วันนี้บอลอิชิกับผมก็จะบอกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าบอลอิชิไม่ได้ซับซ้อนนะครับ
อืม
คอนเซปต์เขาเนี่ยคือรายละเอียดเดี๋ยวมันมีแน่แต่คอนเซปต์เขาคือชัดเจนเลยคือเร็วขึ้นแม่นขึ้น
อืม
ท่องไว้เลยเร็วขึ้นแม่นขึ้นเพราะวิธีการเขาชัดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเขาเจอคู่แข่งที่แบบเขาสู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องรับไปก่อน
อืม อืม อืม
แต่ก็เหมือนเดิมเร็วขึ้นแม่นขึ้นแต่จะเป็นการโต้ไง
ครับ
เร็วขึ้นแม่นขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเหนือกว่าก็ครองบอลครองบอลปุ๊บก็คือเร็วขึ้นแม่นขึ้นเพื่อเจาะเหมือนกัน
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ